ไม่ว่าคุณจะทำทำกี่อะไรก็ได้คุณต้องรู้สึกสำเร็จในวันนั้นเพราะ ข้อใหญ่ใจความคืออันนี้นะ ถ้ารู้สึกไม่สำเร็จ เดี๋ยว ถ้ารู้สึกไม่สำเร็จ มันจะหน่วงให้สำเร็จช้า ลง ถ้ารู้สึกไม่สำเร็จผมก็เคยเป็นแต่ก่อนแม่ง to do list ข้อแม้เยอะมากข้อเนี่ยเนี่ยคุณชอบมีข้อแม้คุณชอบมีข้อแม้กับตัวเอง ถ้าวันนี้กูไม่ take list ยี่สิบข้อของ to do list วันนี้กูล้มเหลววันนั้นโอ้โห ชีวิตหนักจังเลยทำไมชีวิตหนักไม่หนักไปเหรอ เอาเอาข้อเดียวพอ ฉันได้ตื่นมาลืมดูโลกหลั่นล้าแค่นี้พอละกูสำเร็จละตึ้ง พอ ดีไหม
ดี
ตื่นเช้ามาพี่ก็นั่งเนี่ยตื่นเช้ามากว่าจะตื่นก็สิบโมง สิบโมงเสร็จแล้วก็กว่าจะลากตัวเองมาได้ก็นั่งเล่นโทรศัพท์อะไรไปก่อนเสร็จแล้วก็ ออกกำลังกายก่อนออกกำลังกายละสิบนาทีพอไม่เหนื่อย สิบนาทีพอกระโดดแทมโปลีนพอละ กูสาหาเอาการออกกำลังกายที่มัน ง่ายที่สุดแล้วนะทั้งสนุกทั้งง่ายนะเพราะว่า เพราะว่าวิ่งแม่งโอ้โห สามสิบนาทีกว่าจะได้เท่าแทมโปลีนสิบนาทีใช่ไหมเอาแทมโปลีนแล้วกันง่ายๆอยู่มันมันอยู่ข้างเตียงอ่ะกูก็กระโดดขึ้นไปเลย เอาแบบง่ายสุดขี้เกียจสุดแล้วนะออกกำลังกายขี้เกียจสุดละเสร็จแล้วนั่งกินกาแฟนั่ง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 สมาธิ อะไรแบบเนี้ย ชีวิตอย่างนี้ดีไหม
ดี
เสร็จแล้วก็มาไลฟ์นิดๆเงินเข้า เป็นล้านเอาอย่างนี้ดีไหม
ดี
เออนะเงินล้านแบบเถือกไม่มีต้นทุนอีกนะต้นทุนน้อยมากนะเข้าใจป่ะ ลูกน้องก็ไม่เข้าลงบริหารลูกน้องก็ทำงานของมันเอง แล้วเราเซตระบบไปเรียบร้อยไปจัดการกันเองนะจ๊ะพี่ไม่เกี่ยวนะ อืม มีบ้างใครมีลูกน้องบ้าง รอบแรกนี่มีลูกน้องแน่นอนเลยไม่มีเหรอโอเคแถมทำเองอีกโอ้โหมีหน้ามีหน้า to do list เยอะมากใช่ป่ะ โอเคแม่เอาจะต้องต้องต้องเริ่มละจริงๆผมบอกได้เลยนะการมีลูกน้องคนหนึ่งถ้าลูกน้องที่ใช่เนี่ย มันคือการ ลูกน้องที่ใช่คือต้องฟรีบวกกำไร หมายความว่าอะไร เขาทำเงินให้เรามากกว่าเงินเดือนเขาอีก
หายากอาจารย์
อันเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคำนี้คำนี้หายาก พอคำนี้ปุ๊บหายากปุ๊บจบเลย มันก็หายากทันที คุณจะไม่หาคุณก็จะบอกคุณ ในเหมือนกับจักรวาลได้ยินคำนี้แล้วเหมือนกับว่าคุณเลือกมาเรียบร้อยแล้วคุณเป็นพระเจ้าสั่งการแล้วหายากโอเคจักรวาลก็ส่งมาให้ปั้งเอาไปเลยพระเจ้าสั่งการนี่จักรวาลก็ฟึบเรียงตัวเอาไปเลยหายากเพราะฉะนั้นก็จะหลักเอ่อหลักฐานที่ส่งมาก็จะเป็นคำว่าหายากหมดเลยทุกอย่างก็จะ confirm สิ่งที่คุณเชื่อ เข้าใจป่ะทุกอย่างที่คุณสั่งการไปมันจะ confirm สิ่งที่คุณเชื่อหมดเพราะฉะนั้นสั่งการไปว่า เดี๋ยวมันก็มา คนที่ใช่เดี๋ยวมันก็มา เข้าใจป่ะ อืมโอเค เดี๋ยวพี่จะสอนต่อนิดนึงเพื่อที่จะให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นโอเค สองสิ่งที่จำเป็นต่อความสำเร็จหนึ่งโฟกัสนะในในนี่ยังอยู่ในเอ็กซ์ไซส์นี้อยู่นะเอ็กซ์ไซส์ พี่ใช้คำว่างานหนักผลักให้จักรวาลทำโอเคพี่ไม่ใช้คำว่า placemat หรือเอ่ออะไรอะที่รองจาน เพราะว่าแม่งงงเข้าใจป่ะงงแต่ว่างานหนักผลักให้จักรวาลทำทำไงดีโอเค โฟกัสเลนความปรารถนาของคุณรู้เอาแค่เอาแค่ผลลัพธ์ที่อยากได้พอจบโอเคป่ะเอาแค่ผลลัพธ์วันนั้นเนี่ยผลลัพธ์ที่อยากได้อะไรฉันมีความฉันอยู่ใน vibration สูงๆทำทำสิ่งที่หลั่นล้าแล้วก็เอ่อ ที่สิ่งที่เราต้องทำอ่าเดี๋ยวไปดูต้นไม้หน่อยหนึ่งข้างล่าง ดิทำแล้วแม่งหลั่นล้ามากเลยเนี่ยพี่ไปดูต้นไม้ของตัวเองข้างล่างโอ้หลั่นล้ามากเลยว่าทำไมกูชอบเรื่องบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยเรื่องไร้ไร้สาระคุณต้องไปทำเรื่องไร้สาระบ้างเพราะพวกนี้มันทำให้คุณ vibration สูงเข้าใจป่ะฟังดนตรีเรื่องดูเรื่องไร้สาระ นะไม่ใช่ทุกคนแบบดนตรีเพิ่งเพิ่งเพิ่งสันทนาการยังไม่ต้องกูต้อง กูเข้าใจป่ะกูต้องไปไปสู้กับโลกนี้ไปสู้กับโลกนี้เอามันไม่ได้ แต่เมื่อไหร่ที่คุณปล่อยวาง ให้จักรวาลไปจัดการเรื่องหนักๆเรื่องหนักๆคุณสู้จักรวาลไม่ได้หรอกจักรวาลเขาใจเก่งกว่าคุณเยอะ นะเข้าใจป่ะ เรื่องหนักๆคุณสู้จักรวาลไอ้เรื่องการจัดเรียงแม่งเอาองค์ประกอบอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมามาจัดเรียงให้กับคุณคุณต้องประสบการณ์กันสักครั้งหนึ่งไปลองทำดู คุณจะเข้าใจเลยว่าอ๋อการจัดเรียงของจักรวาลแม่งเป็นอย่างนี้เคยมีประสบการณ์มาที่แบบเฮ้ยอันนี้สุขส่งมาได้ไงวะกูยังไม่เคยรู้มาก่อนเลยมีปะที่แบบว่าเฮ้ยกูเคยตั้งใจไปนะแต่เอ้ยมามานี่ มีปะมีอะไรยกตัวอย่าง
มีครับก็คือเหมือนตอนตอนแบบตอนเด็กๆอะครับฝันว่าอยากแบบอยากได้รถแบบอยากได้รถยุโรป
อืม
บี เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่พออยู่ดีปุ๊บพอจะซื้ออะครับแค่ไป test drive วันหนึ่งก็ จองเลยแล้วก็ภายในอีกสี่เดือนสองสามเดือนเนี่ยครับอาจารย์แล้วก็มันเข้ามาเลยแบบว่า
อืม
เหมือนเงินตอนแรกอะเราใช้เงินก็สุดท้ายกับการซื้อรถแต่สุดท้ายอะไอ้เงินที่จะใช้ดาวน์รถอะมัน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 มาแทนไอ้เงินที่เคยมีอยู่ในกระเป๋าอะครับเหมือนได้แบบเงินดาวน์มาฟรีๆอะครับ
อืม อ๋อ เออเออคือ
ครับแบบ มันแล้วเหมือนตอนที่ไปเที่ยวครับเราคิดว่าเที่ยวแบบสนุกสนุกอะครับแต่ว่า ออเดอร์ครับรับตลอดตลอดเลยครับแต่ว่าแล้วก็มีแอดมินอะส่งที่นี่ให้อะไรเงี้ยแบบเราก็ไปเที่ยวได้รอบโลกเลยอะไร
เออ เออ เออโอเค
ครับผมแบบผมเป็นคนที่แบบตั้งเป้าว่าเคยแบบเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นกับแฟนอะไรเงี้ยแบบว่าจะเก็บให้ครบทั้งประเทศเลยอะไรเงี้ยก็แล้วก็เก็บภายในสองปีเฉยเลยครับอาจารย์แบบว่าเหมือนแบบพอเราเที่ยวทริปนี้อยู่ใช่ไหมครับเราก็ดึงดูดตั๋วทริปหน้ามาอะไรเงี้ยอาจารย์ครับแล้วแบบ
อืม อืมอืม เออเออเอออืม
แล้วเที่ยวทุกครั้งอ่ะจะได้เงินทุกครั้งเลยเหมือนไปเที่ยวครั้งนั้นก็ฟรีตลอดนะครับ
อืม เออโอเคนั่นแหละนั่นแหละคือใช้ชีวิตแบบใน flow ให้จักรวาลทำให้จักรวาลปูทางให้คือเหมือนกับว่าเดินไปที่ไหนแบบกอดหลอก นึกภาพแบบดอกกุหลาบพรมแดงอะไรมาปูเขาจะใช้ชีวิตแบบนั้น
ครับ
ดีไหมเอาจะเอาชีวิตแบบนั้นไหม
เอาครับ
โอเคป่ะนี่มันนี่มันเป็นนี่มันเราควรจะใช้ชีวิตแบบนี้กันทุกคนจริงๆแล้ว
แล้วแล้วแล้วครั้งสุดท้ายอะล่าสุดอะครับแบบผมไปเที่ยวแสงเหนือครับไปดูที่ฟินแลนด์ครับไปนอนกระท่อมที่แบบมันดูแสงเหนือได้ครับ
อืมอืม
คือตอนแรกอะ พนักงานบอกว่าไม่มีแสงเหนือมาตลอดอาทิตย์เลยเพราะว่า
อืม
แสงเหนือมีแต่ว่าเมฆมันบังหมดเลยพอวันที่ผมไปอะเขาเข้ามาถึงในห้องเลยครับแบบนอนอาบออโรราเลย
เหรอเออดีมากเลยเออ
สุดยอดครับแล้วแบบว่าเราได้รูปสวยๆอะครับแบบแล้วแบบพนักงานบอกโอ้โหแบบ you แบบ you แบบโชคดีมากเลยอะไรเงี้ยครับก็แบบ
ใช่ใช่เออ นี่นี่คนที่เขาคิดแบบเออเนี่ยเมื่อกี้นี่มีมีคนแบบตกหัวเราะไงว่าเออที่ที่เขาพูดออกมาว่าเออเนี่ยอยากจะให้จักรวาลเคลียร์ทางให้เวลารถติด จริงๆแล้วมันไม่ใช่ที่เอ่อเรื่องแปลกนะจริงๆถ้าเราตั้งจิตจริงๆมันก็เป็นแบบนั้นได้
ครับ
พี่อย่างอย่างพี่ก็สอนลุงแต่ก่อนเนี่ยลุงมาหาพี่บ่อยๆไงใช่ป่ะแล้วว่าอาจารย์รถติดมากเลยอ่ะผมตามมา พี่ก็บอกรถไม่ติดหรอกลุงลุงก็สั่งการไว้เลยว่าเดี๋ยวรถเดี๋ยวจักรวาลเคลียร์ทางให้แล้วก็เคลียร์ทางให้จริงๆแล้วลุงก็มาหาถึงหาหาพี่ถึงเร็วมากเลยเขาตั้งจิตไว้ก่อนตั้งจิตไว้ล่วงหน้าว่า ไม่รู้ว่าเป็นอะไรจักรวาลแหวกทางให้หมดทำไมคนอื่นแม่งรถติดกันหมดแต่กูสบายวะ แล้วถึงถึงเวลาแล้วก็แบบว่าจากเหมือนกับจราจรเริ่มจะแหวกทางให้ เริ่มเริ่มเริ่มจราจรเหมือนกับว่าเหมือนกับทุกอย่างมันก็ลงตัวของมันเอง
ครับ
เนี่ยแหละโลกมันเป็นอย่างนี้นี่คือคนที่ ถ้าคนอื่นใช้คำว่าเหมือนเหนือโลก
ครับ
แต่จริงๆมันทุกคนเหนือโลกทั้งนั้น
ครับ
ถ้าคุณตั้งใจภายในก่อนโอเคป่ะอยากเป็นคนแบบนั้นป่ะ อยากเป็นคนแบบนั้นป่ะหน่อยโอเคเออ ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ โอเคไม่เป็นไร แต่อย่าเพิ่งไปเกะกะขวางทางสงสัยเมื่อไหร่ที่คุณสงสัยปั๊บมัน cancel ทันที แล้วคุณก็จะได้สิ่งที่สงสัย เข้าใจป่ะคุณก็ไปเรื่องที่สังที่ที่มันก็จะกลับไปหนักต่อ ไม่ต้องอยากขวางทางสงสัยหรือส่งความต้านทานมาให้มันจะมันจะเกิดช้า หรือไม่เกิดเลย เวลารู้สึกท่วมท้นฟังคำนี้ไว้ เวลาคุณรู้สึกนะสังเกตความรู้สึกตัวเอง เวลารู้สึกว่าท่วมท้นงานล้นมือ ทำงานไม่ทันเคยเกิดอย่างนี้ป่ะ เคยเกิดอย่างนี้ป่ะทอมมี่เคยเกิดป่ะนั่งหลับแล้วไอ้ทอมมี่ เออ
อะไรอะไร
เมื่อคืนนอนดึก
ตอนเด็กก็ไปกับเฮียไง
แต่แต่แต่กูไปกูตื่นเร็วแต่ไปกูต้อง fresh ด้วยเออเห็นไหมฉันสั่งจิตไว้เรียบร้อยแล้วก่อนนอนพรุ่งนี้ฉันจะตื่นขึ้นมาแบบ พรุ่ง มี energy มีพลังมีการมีมีรู้สึกสดชื่นเข้าใจป่ะ ก็กินด้วยกันไปกินไปกินไปกินด้วยกันกับกลุ่มพรีเมียมหมดเลยถึงตีหนึ่งกว่า แต่ผมตื่นขึ้นมาแบบ fresh ตื่นมากระโดดแทมโพลีนต่อโอเคป่ะ หน้าตาสดใส โอเคอ่ะ อ้อแอ ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนชื่อออร่า เปลี่ยนนะเปลี่ยนชื่อละออแอไม่เอาอ่ะ ดีกว่าป่ะออร่าดีกว่าป่ะ
ดีกว่า
ดีกว่าเยอะเลยป่ะออร่า ดีไหมไหนพูดเด้
ออร่า
ใช่แล้วเสื้อตัวนี้คนที่ชื่อออร่าก็จะไม่ใส่แล้วแบบนี้ใช่ป่ะ เดี๋ยวเดียช่วยหน่อยช่วยปรับปรับลุคหน่อยใช่ไหมตอนนี้ต้องปรับลุคหน่อยนี่ชุดที่หน่อยหน้าตาก็สวยดูก็เด็ก แต่ใส่ชุดแบบคุณป้า ไม่ได้โอเคเปล่า
โคตรตรงมาก
ไม่แล้วพี่พูดจริงป่ะ
จริง
จริงป่ะโดนหมดอ่ะทุกคนโดนทุกคนไม่ต้องน้องไม่น้องไม่ใช่คนแรก ให้ให้นับให้นับว่าเป็นโชคดีของน้องโอเคป่ะพี่โค้ชน้องเหมือนโค้ชพรีเมียมเลยอ่ะแล้วเนี่ยนี่คนนั้นก็โดนแล้วคนไหนก็โดนอีกก็เออจ๋าเนี่ยโดนก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเข้าเฝ้ามาเหรอจ๋า
ไอ้ที่นั่งนั่งสวยๆทุกวันนี้ผ่านจุดนั้นกันมาหมด
จำคลิปนั้นได้เลย
อย่าแต่งตัวเหมือนคุณไม่เขาแต่งเป็นนักนักกีฬาออกกำลังกายนะดูหน้าตาดูสดใสดูเปล่งปลั่งเพราะว่าเพราะว่าเป็นคนออกกำลังกายคนออกกำลังกายมันก็หน้าตาดูเปล่งปลั่งดูสมส่วนดูไม่มีไขมันเกินใช่ไหมแต่แต่งตัวเหมือนป้ามันไม่ได้เข้าใจมันต้องต้องแต่งตัวแบบอืมดูให้เห็นฝุ่นหุ่นฟิตเซ็กซี่ของฉันเข้าใจเปล่าแล้วเวลาคุณรู้แต่งตัวดีคุณจะรู้สึกว่า มันผมบอกได้เลยนะเคล็ดลับนี้เวลาคุณแต่งตัวดี ที่มันเหมาะกับร่างกายตัวเอง คุณจะรู้สึกดีกับตัวเอง
จริง
แล้วพอรู้สึกดีกับตัวเองจักรวาลก็จะส่งของดีๆเข้ามาตลอดเลยเงินก็หาง่ายขึ้นผมพี่รู้เลยว่าเวลาพี่แต่งตัวดีแล้วก็รู้สึกดีกับตัวเองเนี่ยเงินแม่งเข้ามาเพิ่มขึ้นเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นจะทำไหมออร่า
จริงจริงจริง
อืมทำไหมโอเควันนี้วันนี้พี่จะเรียกออร่าจนแบบเงินเข้าอ่ะวันนี้วันนี้ไปเช็คบัญชีนะวันนี้เช็คบัญชีพี่รู้วันนี้เช็คบัญชีพี่รู้เลยว่าแค่น้องเปลี่ยนพลังงาน เดี๋ยวหกโมงเย็นวันนี้มารายงาน แค่น้องเปลี่ยนพลังงานตัวเองเงินเพิ่มขึ้นในบัญชีหรือเปล่าพี่ท้าเลยพี่กล้าท้าโอเคไหมทุกคนเนี่ย แค่มาเรียนวันนี้เปลี่ยนพลังงานตัวเองทุกคนเป็นอย่างนี้หมดอะแค่เปลี่ยนพลังงานตัวเองเดี๋ยวก็เงินเดี๋ยวเงินแม่งก็มาจากไหนก็ไม่รู้ตั้งจิตไปเลยวันนี้ ตั้งจิตไปเลยเขียนว่าวันนี้เงินแม่งมาจากไหนก็ไม่รู้ โอเคป่ะเงินมาเงินเซอร์ไพรส์มาจากไหนไม่รู้เขียนไปใน to do list เลยเขียนไปใน to do list เลย ทำไมเงินแม่งหาง่ายขนาดนี้นะไอ้ฝั่งซ้ายอะ ทำไมเงินมันหาง่ายทุกคนนะที่เรียนออนไลน์ด้วยเขียนไปเลยทำไมเงินมันหาง่ายขนาดนี้อยู่ดีๆมันก็เข้ามาในบัญชีฉัน โอเคป่ะเงินเซอร์ไพรส์มาจากไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมดเดี๋ยวคนที่เคยติดหนี้เราก็เอาเงินมาให้เดี๋ยวลูกค้าที่ไม่เคยซื้อก็โทรกลับมาขอสั่งล็อตใหญ่เลย ล็อตเล็กแต่ล็อตเล็กก็ได้ล็อตเล็กก็ ดีใจไหม ดีใจขอบคุณทุกจำนวนจำไว้จงเป็นคนกตัญญูทุกจำนวนห้ามไปบอกว่าจักรวาลทำไมส่งมาน้อยจัง มึงนี่ไม่กตัญญูเลยนะ งั้นมึงไม่ต้องเอาอีกละ เคยเคยรู้สึกไหมเวลาใครไม่กตัญญูกับคุณคุณอยากให้อีกไหม มีป่ะ กูสาหามาให้มึงแล้วนะมึงไม่รู้หรอว่ากูก็ คิดถึงมึงนะถึงจะเอามาให้ คนมันไอคนที่ให้แบบลูกน้องมีป่ะที่แบบว่าให้เงินไปแค่นี้ น้อยจังอ่ะเออข้างหน้ามึงไม่ต้องเอาละเข้าใจป่ะจักจักรวาลก็เป็นอารมณ์นี้เหมือนกัน ถ้าคุณกตัญญูแม้แต่จำนวนเล็กๆเขาก็ให้เพิ่ม แล้วพี่พี่เกิดแบบนั้นเลยนะทุกจำนวนนี่วันนี้มาสี่คนกูยังขอบคุณเลยดีใจจะตายใช่ไหมสี่คน วันที่สองเดือนสองเนี่ยน่าจะเป็นหลายร้อยอ่ะก็ขอบคุณทุกจำนวนมีบางวันก็พี่วิรู้เลยว่าสัมมนาบางวันก็จะเป็นหมื่นเป็นหมื่นคนเมืองทองไม่นานเนี่ยพี่จินตนาการไม่เรียบร้อยแล้วพี่บัณฑิตเดินเข้าไปปึ้งหมื่นคนที่เมืองทองมันเกิดขึ้นเรียบร้อยขอบคุณก็เหมือนขอบคุณเหมือนกันขอบคุณทุกจำนวนใช่ป่ะอ่ะต่อไปพอโยนให้แล้วหลายๆอย่างจะสำเร็จง่ายๆพอโยนให้จักรวาลหลายๆอย่างจะสำเร็จง่ายๆโดยไม่ต้องการเวลาความสนใจดูนะมันไม่ต้องการเวลามันเหมือนคุณมีผู้ช่วยอ่ะเคยเรียนกฎสิบเจ็ดวินาทีของพี่ไหมกฎสิบเจ็ดวินาทีของจักรวาลอ่ะที่บอกว่าถ้าคุณโฟกัสอะไรได้สิบเจ็ดวินาทีจักรวาลเหมือนมี สองพัน คนเหมือนสอง สองพัน ชั่วโมงมนุษย์ที่ไปนั่งทำงานวุ่นวายอ่ะเพราะฉะนั้นโฟกัสที่สิบเจ็ดวินาทีแต่ว่าคุณไม่ต้องไปไม่ต้องไปเสียเวลาไม่ต้องสนใจหรือการขอร้องหรือการกระทำจากเราเลยมีแบบที่แบบว่าบางคนแม่งเฮ้ยกูต้องอธิษฐานเท่าไหร่วะต้องอธิษฐานเฮ้ยอธิษฐานไม่พอมั้ง เฮ้ยไม่พอมั้งขอที่ต้องขอบ่อยๆถึงจะได้เป็นป่ะไปไปสงสัยไปวัดไม่พอต้องไปขายของขอบ่อยๆถึงจะได้ไม่มันไม่ต้องเลยถ้าคุณใช้วิธีนี้ไม่ต้องไปวัดไม่ต้องไปเจอพระพุทธรูปที่ไหนไม่ต้องไปอะไรที่ไหนเลยเพราะว่า power มันอยู่ที่ตัวคุณมันไม่เกี่ยวกับพระพุทธรูปองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์องค์นี้ไม่ศักดิ์สิทธิ์องค์นั้นต้องไปถึงเดินทางไปถึงโคราชต้องเดินทางไปถึงไหนไม่เกี่ยวเลยคุณจะต้องคุณมัน power ของคุณอยู่ที่การจูนภายในจบเพราะคุณคือพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าพระพุทธรูปที่ไหนทุกอันทั้งสุดพระเจ้าอยู่ที่ภายในของคุณคุณสั่งการโอเคเปล่าแล้วมันคุณไม่ต้องมันไม่มีต้องไปการเวลาไม่ต้องเวลาเพิ่มไม่ต้องสนใจเพิ่มไม่ต้องขอร้องเพิ่มการกระทำไม่ต้องเพิ่มแต่ถูกจัดส่งมาเพราะแค่การคิดแล้วบางทีเราไปการกระทำเราไปทำเองก็ยังยังสู้จักรวาลทำไม่ได้เลยเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นในเมื่อเราสู้จักรวาลทำไม่ได้งั้นกูไม่ทำเลยแล้วกันจบเจ๋งไหมกูไม่หน้าที่อย่างเดียวจูนภายในมีความสุขพอละโอเคป่ะแล้วก็ทำเฉพาะอะไรไม่ได้บอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะแต่ทำเฉพาะอะไร
สิ่งที่อยากทำ
ที่สนุกและมันโอเคไหมขอวินัยตรงนี้หน่อยห้ามตัวเองก่อนผมว่าเรื่องนี้ยากที่สุดสำหรับคนนะการเทรนให้เขาอะอย่าไปทำอะไรเรื่องที่ยากๆเหนื่อยๆคือไม่ได้ไม่ไม่ได้หมายความว่าไม่ออกจาก comfort zone ไม่ได้หมายความว่าไม่ไม่ยากเอ่อยากแล้วไม่ทำไม่ใช่นะ ที่มันแบบฝืนฝืนใจแบบรู้สึกว่ามัน ไม่ใช่เราอะยกตัวอย่าง เคยเคยแบบพ่อแม่มียัดเยียดอะไรให้เราอยากให้ทำไหม ที่แบบไม่อยากทำเรียนนี่นะลูก เรียนนี่นะลูก ต้องเก่งนี่นะครูก็บอกว่าเออเนี่ยมึงเรียนเลขไม่เก่งก็ไปเรียนเลขต่อซะ เพราะว่า ไอเราก็ไม่ไม่อยากเรียน ก็จะเรียนทำหอกอะไรทำไมตรีโกณมิติตรีโกณมิติสมการบ้าบอคอแตกเรียนทำไมเข้าใจป่ะกูกดเครื่องเลขกันมาละ จริงๆเอ่อเอาเอาทางง่ายๆที่สุดดีที่สุดโอเค พอโยนให้แล้วหลายอย่างสำเร็จง่าย คือแค่ต้องยอมอนุญาตให้จักรวาลเข้าไปจัดการให้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้ train คนยากที่สุด เพราะคนส่วนใหญ่บอกจักรวาลเอาไปเอาไปหนูทำเองหรือไม่ บางคนจ้างลูกน้องมาแล้วก็ยังเสือกไปทำเองอีก เป็นป่ะจ้างลูกน้องมาเพียบเลยเต็มบริษัทเฮ้ยพวกมึงอะทำไม่ได้ดั่งใจเลยเอาไปไปไป ทำเอง คนก็ถามว่าอ้าวแล้วมึงจ้างลูกน้องมาทำไม เอ่อ จ้างลูกน้องมาให้มันดูกูทำ เข้าใจป่ะเพราะมันทำไม่ได้อย่างใจจ้างลูกน้องมาให้ดูกูทำอ้าวแล้วมึงจ้างมาทำไมเข้าใจมึงทำเองไม่ดีเหรอนั่นมึงก็เป็นลูกจ้างหนึ่งคน ใช่ไหมคนคนส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้นะเจ้าเจ้าของกิจการเป็นแบบนี้คือ พวกมึง <laughs> พวกมึงไม่ได้เลือกออกไปให้หมดแต่แล้วลูกน้องก็ถูก train เหมือนกันอ๋อดีว่ะกูถูกจ้างมาดูเจ้านายทำดีว่ะ กูไม่ต้องตัดสินใจอะไรเองเลยดีว่ะ ถึงเวลาปุ๊บก็โทรหาลูกน้องเอ้ยโทรหาเจ้านายดีไหมผมไม่รับลูกศิษย์ไม่รับไม่รับโทรศัพท์เลยส่วนใหญ่ ไม่รับโทรศัพท์ให้ตอนนี้ลูกน้องผมถูก train ให้ทำกันเองหมดเลย ใน shop เนี่ย run กันเองหมด ผมไม่ต้องทำอะไรมากมายลันลาทั้งวัน อืม จงจงวางใจให้จักรวาลหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะเรื่องนี้ค่อยๆ train ตอนแรกคุณจะไม่ค่อยเนี่ยผมเห็นหน้าบางคนก็รู้ว่าสงสัย อาจารย์มันต้องหนักใช่ป่ะเหนื่อยหน่อยแล้วสงสัย คือเบิร์กันอาจารย์มันไม่ใช่ ไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆอีกอย่างหนึ่งกระดาษแผ่นนี้เขียนแล้วจบกระดาษไอ้เมื่อกี้เนี่ย ไม่ต้องติดตามไปทุกที่นะเดี๋ยวก็เดี๋ยว จักรวาลจักรวาลยังไม่เห็นเลยจักรวาล จักรวาลตามจิกอีกตามจิกจักรวาลไม่ต้องตามจิกจักรวาลเข้าใจเปล่า อันนี้คนคนแปลคนแปลคือคืออะไรพรเพลินเดี๋ยวเขามา train คุณพวกนี้ด้วย ใครได้เรียนแล้วได้เรียนจะเห็นรู้พรเพลินเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา เอ่อ ไม่ต้องไปตามงานหอบหิ้วตามจิกนะมันรู้สึกดีไหมเวลาคุณไปตามต้องไปตามจิกคนอ่ะ คนเหนื่อยอ่ะ คุณเคยมีลูกน้องแบบนั้นที่ต้องตามจิก ผมมี <laughs> ตอนที่กูเลิกแล้วให้คนอื่นจิกแทน ให้คนอื่นตามจิกแทนจ้างคนมาค่อยจิกเพื่อเพิ่ม โอเค
คนช่วยจิกจ่ายตังค์ให้ด้วย
จ้า อ่าเมื่อไหร่ที่คุณอยากจะให้สวรรค์แหวกทางให้นะ ให้ทุกอย่างแหวกทางให้กับคุณ สวรรค์เขาน่าจะใช้คำผิดให้ทุกอย่างแหวกทางให้ สวรรค์แหวกทางสิ่งต่างๆให้พูดง่ายๆคือไอ้สวรรค์มาจัดการแหวกทางแหวกอุปสรรคขวางนะ แล้วข้อนี้ผมมีประสบการณ์ของผมเองนะผมรู้สึกว่าผมเป็นมนุษย์มนุษย์มหัศจรรย์ตั้งแต่ไหนแต่ไรละ กูตั้งใจอะไรแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันจัดเรียงให้หมดเลยตั้งแต่ไหนตั้งแต่เด็กแล้ว ถึงได้เป็น conductor ระดับโลกได้ไงเข้าใจหรือเปล่า คนไทยก้าวขึ้นไประดับนั้นมีกี่คนมีไม่มีเลย ไม่มีเลยเอางี้ดีกว่าไม่มีเลย จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มี มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากแต่สวรรค์จัดทางให้ เวลาคุณใช้คำพูดแบบนี้ I prefer ฉันเลือกแบบนี้ฉันเอาแบบนี้ กูเอาแบบนี้ ใช้คำว่าแปลถ้าใช้คำว่า I prefer ผมแปลว่า ฉันเอาแบบนี้ ระหว่างสิ่งนี้ฉันเอาแบบนี้ฉัน ในจำนวน ในจำนวน อาชีพทั้งหมดที่กูเห็นเนี่ยกูไม่เอาสักอย่างเลย อาชีพที่แม่งคนไทยทำกันตอนนั้นน่ะมันรู้สึกแม่งน่าเบื่อสุดๆเลยเว้ยวิศวะหมอมันไม่ได้ไม่ได้เอ่อไม่เคารพอาชีพเหล่านี้นะผมไม่ได้บอกว่าอาชีพนั้นไม่ดีแต่เพียงแต่ส่วนตัวของผมไงเข้าใจป่ะส่วนตัวของผมก็เพื่อนๆแม่งทำกันวิศวะหมอนักธุรกิจไม่เอาสักอย่างกูอยากเป็น conductor เท่ๆแบบนี้แต่ได้เงินเยอะ I prefer I prefer ฉันอยากได้แบบนั้นฉันอยากได้แบบฉันเอาแบบนี้เอาแบบนี้คุณให้เลือกไปเลยว่าเอาแบบไหนกับชีวิตนะคิดแต่แค่นี้นะออแอ I mean aura <laughs> โอเคป่ะคิดแบบนี้ว่าฉันต้องการฉันต้องการเวลาคุณพูดคำนี้ไหนพูดคำนี้ดิฉันเอาแบบนี้
ฉันเอาแบบเนี้ย
รู้สึกดีไหม
ดี
รู้สึกดีขึ้นไหม ฉันเอาแบบนี้
ฉันเอาแบบเนี้ย
ฉันเอาแบบนี้ไหนไหนไหนบอกดิฉันคิดอะไรได้บ้างฉันเอาแบบไหน เอาแบบไหนหน่อย
เอาแบบไม่ต้องไปทำงานก็ได้ค่ะ
เอาเออ
เอาแบบไม่ต้องไปทำงาน
ได้แล้วได้อะไร เอาเอาแบบไหนเอาแบบไม่ต้องมาทำงานโอเคแล้วได้อะไร
แล้วทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ
เออไม่เอาแบบไม่ต้องทำงานแล้วทุกอย่างเรียบร้อยโอเคเอาไหม เอา เอาอะไรเอาได้เอาอะไร
ชีวิตแบบเงินเหลือเฟือมีความสุข
เออโอเคโอเคฉันเอาแบบเนี้ยโอเคป่ะ
โอเค
มีแฟนยัง
มีแล้ว
เออแล้วก็ฉันเอาแบบแฟนน่ารักกับฉันตลอดเวลาดีไหมฉันเอาแบบเนี้ยมีอะไร
ฉันเอาแบบ ตื่นสายสิบเอ็ดโมงก็ไม่มีใครด่า
เออโอเคโอเคตื่นเช้าแบบเออไม่มีเจ้านาย
ชอบชอบนอน
เออชอบนอนโอเคใครชอบนอนบ้าง
ชอบ
คนส่วนใหญ่แต่แต่แต่เราแบบรู้สึกผิดป่ะ ผมก็เคยแต่ก่อนนะรู้สึกผิดถ้านอนรู้สึกนอนเยอะรู้สึกผิดรู้สึกว่าขี้เกียจบางอย่าง พออ่านหนังสือเล่มนั้นนะที่ผมเอามาให้ดูหนังสือ Type C อ่ะ Type Z แบบตัว Z อ่ะ Type Z ก็คือคนขี้เกียจอ่ะขี้เกียจยังไงสำเร็จอ่ะ ไม่อยากทำคอร์สนี้เยอะมากเลย ขี้เกียจยังไงให้สำเร็จผมแต่ผมรู้ขายขายยากมากเลย เพราะว่าคนแม่งติดติดคำว่าขี้เกียจเป็นคำว่าเป็น negative แต่คอร์สนี้จริงๆสอนเรื่องนั้นนะขี้เกียจยังไงสำเร็จสำเร็จเยอะด้วยจริงๆยิ่งขี้เกียจยิ่งสำเร็จชื่อคอร์สนี้ยิ่งดียิ่งจริงๆข้อนี้คอร์สนี้ซับไตเติลยิ่งขี้เกียจยิ่งสำเร็จ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ขยันเกินไปแล้วไม่ไม่ได้ผล <laughs> ขยันเกินไปจริง <laughs> บอกฉันเอาแบบนี้เวียนนอนทั้งวันแต่เงินเข้าตลอดดีไหมนอนทั้งวันเงินเข้าตลอดชื่อคอร์สนี้ด้วยจดไปหน่อยเร็วต้องเอาสักหน่อยนึง นอนทั้งวันเงินเข้าตลอดโอเคเปล่า คอร์สพวกนี้ไม่ popular นะผมบอกเลยคนเข้าน้อย ถ้าใช้ชื่อคอร์สพวกนี้ขี้เกียจยังไงสำเร็จยิ่งขี้เกียจยิ่งสำเร็จยิ่งขี้เกียจยิ่งรวยเอ่ออะไรงอนยังไงให้เงินเข้าตลอด คนไม่ไม่ค่อยอยากมามันอายด้วย มันต้องไปคอร์สแบบ ปาดเหงื่อ สี่ปีปริญญา ถ้ายิ่งยากที่มีหลักสูตรเยอะๆโอ้โหอันนี้ยากเพราะว่าเราเคยถูกฟังแล้วนะโอ้โหอาจารย์คนนี้แม่งยากนะเว้ย จะได้เอยากมากตกกันเยอะมากโอ้กูเรียนกูอยากไปต้องไปพิสูจน์ตัวเอง เข้าใจป่ะต้องไปแต่ว่าจบมาก็ไม่มีมัน
แต่คอร์สนี้น่าจะขายได้ค่ะลูกศิษย์อาจารย์เริ่มขี้เกียจกันเยอะ
<laughs>
เป็นหมื่นๆคนแล้วที่สร้างมาเนี่ย
ใช่ แล้วยิ่งออนไลน์นี่มันยิ่งช่วยเราเยอะมากเลยเรื่องออนไลน์นี่มันทำยิ่งเป็นอะไรที่ ทุ่นแรงสุดๆโอเค ฉันชอบ ใช่เวลาคุณพูดคำว่าเมื่อกี้บอกพูดถึงว่าฉันฉันเอาแบบนี้ใช่ไหม ฉันชอบแบบนี้ รู้สึกดีไหม
ดี
เวลาฉันชื่นชม ฉันชื่นเราไม่ค่อยพูดคำนี้แต่ไม่เป็นไรอ่ะฉันเอ่อชื่นชมหมายความ appreciate หรือเห็นเห็นฉันชื่นชมไอ้ดอกไม้อันเนี้ย ฉันจะเห็นดอกไม้นี้รู้สึกดี แค่นี้พอเอาเรื่องเล็กๆผมอยากจะให้คุณทำเรื่องเล็กๆโอเคป่ะทำลองทำเรื่องเล็กๆแบบว่าอย่าไปคิดว่าจะต้องแบบเปลี่ยนโลกอะไรกันขนาดนั้น เอาเรื่องเล็กๆครับว่าได้ ได้กินผมแบบบางทีชอบกินผักผักแบบ ผักสดอะเวลากินผักสดออร์แกนิกอะไรเงี้ยมันรู้สึกดีได้กินแค่นี้ก็รู้สึกดีละ happy ได้ฟังเพลงเล็กรู้สึกดีเห็นดอกไม้รู้สึกดีที่เราไม่ต้องปลูกเอง ดอกไม้ที่คนอื่นเขาปลูกโลกนี้มันช่างสดใสแล้วยิ่งคุณเห็นอย่างนั้นไปเยอะคุณก็จะยิ่งเห็นเพิ่มขึ้น อันต้องการอ่ะ พลังไร้รูปพลังงานไร้รูป เขาเนี่ยคุณโลกนี้มันเป็นจริงๆมันเอ่อ มันเป็นโลกของ เอ่อสิ่งที่มองไม่เห็นเยอะมันสิ่งที่คุณมองไม่เห็นแต่ว่าประเด็นคือพอพลังงานไร้รูปเนี่ยเมื่อคุณสั่งการออกไปอย่างนี้เนี่ยไม่จะถูกจัดเรียง ภาษาอังกฤษเรียกว่า ether E T H E R ether เคยได้ยินคำนี้ป่ะ เคยอ่าไม่เป็นไรมันเป็นพลังงานไร้รูปที่จัดแจงทุกอย่างให้ปรากฏในทันทีและเร็วมาก มันจะทันทีเวลาคุณไม่มีความต้านทาน เวลาคุณแบบว่าไม่ไม่ เอ่อคือใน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 ประวัติศาสตร์นะมีคนแบบทำมหัศจรรย์เรื่องแบบนี้แบบนี้เยอะมาก คุณเคยได้ยินแบบเรื่องพระเยซูเสกขนมปังว่าเสกเสกเอ่อเสกเสกเอ่อเสกอะไรนะ มีคนมีมีขนมปังไม่พองานเลี้ยงมีขนมปังไม่พอก็เสกเสกขนมปังขึ้นมา จริงๆเนี่ยมนุษย์รู้วิธีการทำแบบนี้มาตั้งนานแล้วคือพลังงานไร้รูปเข้าใจป่ะพลังงานแล้วก็แต่แต่มันเสกได้ทันทีเขาเสกได้ทันทีเพราะอะไรเขาไม่มีความสงสัย เขาถูก train มาแล้วไม่มีความสงสัยก็เกิดได้เลย จริงๆมันไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์มนุษย์ทำได้ เข้าใจป่ะจริงๆมนุษย์จริงๆจนถึงสมัยนี้มนุษย์ก็ทำเรื่องอะไรมหัศจรรย์ขึ้นมาเยอะแยะจริงๆคุณควรจะนับเรื่องมหัศจรรย์ที่คุณทำมาทั้งวันเนี่ยทุกวันแต่จริงๆฉันไม่ต้องเอ่อ เอ่อไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปลงมือทำอะไรตั้งหลายแหล่แต่มันก็เกิดขึ้นมาให้ฉันได้เสพสุขเออฉันนั่งอยู่เฉยๆก็มีคนเอ่อผลิตไอ้เครื่อง เครื่องมือหาเงินให้ฉัน Facebook เงี้ยกูนั่งอยู่เฉยๆไม่ต้องไปเหนื่อยมาร์คซักเบิร์กมันก็ทำให้ฉันจนฉันมีแบบมีเครื่องมือผลิตเงินโอ้โหแม่งสั่งทำ inbox ให้อย่างนี้ทำเครื่องมืออย่างว่าอย่างนี้โอ้โหคนโอนเงินให้ฉันได้วันหนึ่งเป็นล้านล้านหลายล้าน มาร์คซักเบิร์กทำให้ฉันกูไม่ต้องไปเหนื่อย ต้อง appreciate เนี่ยผมยังขอบคุณมาร์คซักเบิร์กเนี่ยอาทิตย์ละครั้งเขียนไม่ขอบคุณมันด้วยนะ inbox เข้าไปหามันเลยขอบคุณ thank you ว่าว่าโอ้โหเขาแบบทำอันอันนี้มาให้เราโดยเฉพาะเลยจริงๆผมบอกด้วยผมมาถึงวันนี้ไม่ได้ถ้าไม่มี Facebook Facebook มันแบบ มหัศจรรย์มากคุณต้องเห็นความมหัศจรรย์ของโลกนี้เห็นเห็นขอบคุณทุกอย่างโอเคป่ะ อ่ะ ชัดเจนกับสิ่งที่ต้องการหรือยัง ความพลังมาจากความชัดเจน จำไว้บอกครั้งเดียวก็รู้เรื่องไปบอก บอกครั้งเดียวก็รู้เรื่องไม่จำเป็นต้องบอกจักรวาลซ้ำๆ แต่บอกซ้ำๆมันดีอย่างหนึ่งโอเคป่ะเพราะคุณจะยิ่งชัดเจนขึ้น ยกตัวอย่างเช่นเเวลาเวลาเวลาผมออกแบบไลฟ์สไตล์ของตัวเองตอนตั้งก่อนเนี่ยออกแบบไลฟ์สไตล์ของตัวเองตอนแรกก็บอกโอเคนะเอาตามไปนี่แล้วกันที่บอกว่าเออฉันฉันเหนื่อยเหนื่อยเออฉันฉันบอกว่าฉันทุกอย่างเผยออกมาอย่างน่าพอใจทุกอย่างจะไม่ต้องต้องง่ายๆสบายๆไลฟ์สไตล์ของฉันต้องง่ายๆสบายๆและสิ่งที่ฉันต้องการคือมีความ หนึ่งต้องรวยสองต้องดัง มีชื่อเสียงแล้วต้องง่ายๆสบายๆด้วยไม่เอาแบบว่าไปเล่ออกรายการทีวีนึกออกป่ะสมัยก่อนคนจะดังมันต้องเล่ออกรายการทีวีต้องไปนั่งกับผู้ใหญ่นึกออกป่ะพูดดาราอย่างเงี้ยแล้วต้องไปทำ press tour เคยได้ยินคำนี้ป่ะที่แม่งไปเอากระเช้าตอนปีใหม่อ่ะผมยังเคยทำครั้งหนึ่งแม่ง พี อาร์ ของผมไปทำมันบอกว่าต้องไปทำไปไปนั่งอะไรอ่ะ ตอนนั้นแม่งไปถนนพิววิภาวดีอ่ะที่ไปเดวิไปเดลินิวไปเอ่ออะไรไปคอยกลับไปสวัสดีผู้ใหญ่เอากระเช้าไปเหมือนดารา พี อาร์ คนนั้นแม่งทำงานได้เดือนหนึ่งผมไล่ออกเลย มึงระดับบัณฑิตเนี่ยนะมึงจะให้กูไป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 นั่งสวัสดีสวัสดี สื่อหนังสือพิมพ์ต่างๆอะไรอย่างก็ไปง้อเขาอะให้ช่วยเขียนคอลัมน์เล็กๆในหนังสือพิมพ์มึงบ้าป่ะเนี่ย พี อาร์ คนนั้นไล่ออกเลย แต่นั่นคือนั่นคือวิถีสมัยก่อนคือคนคนมันจะดังมันต้องทำอย่างนี้ไงเข้าใจป่ะมันต้องไปนั่งกราบต้องไปนั่งออกเลยเดี๋ยวนี้ สบายๆนั่งไลฟ์อยู่ที่บ้าน ไอ้พวกสื่อต่างๆนั่นแหละเข้ามาหาผม ดีไหม
ดี
ทุกคนทำได้นะทุกคนทำได้โอเค เพราะฉะนั้น ยิ่งพูดมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นยิ่งคุณยิ่งคุณคิดถึงมันบ่อยๆมันจะยิ่งชัดอ้ออย่าลืมนะอ่ะ เช่นยกตัวอย่าง เวลาคุณเด็กออกออกแบบเนี้ยให้ให้ให้เก็บสมุดโน้ตหรือเก็บเป็นมือถือได้เพราะทุกคนอยู่ในมือถือหมดใช่ไหมผมจะมีมีแอปโน้ตอย่างเงี้ยแล้วผมก็แล้วเวลา คุณก็ค่อยๆมาจูนไงเข้าใจว่าเวลาคุณออกแบบ ออกแบบไลฟ์สไตล์ของคุณนะ เสร็จแล้วนึกอะไรได้ก็ใส่เข้าไปอีกเอออันนี้ว่ะ detail ที่เพิ่มนะอยากได้นะอย่างนี้นะจักรวาลนะเอาแบบว่า มีคนดีๆอยู่รอบตัว เท่านั้นอ่ะอันนี้ด้วยแล้วก็เฮ้ยคลิปของฉันถูกแชร์ไปถึงฝรั่งเลยเอาอันนี้ด้วยนะแล้วนี่ด้วยนะอันนี้ด้วยนะใส่ข้อ detail มาเพราะคิดถึงมันบ่อยๆแล้วคุณจะเริ่มฟินจะโอ้โหไม่เจอนี่เอ่อ อะไรการเดินทางนี้ไม่สนุกชิบเป่งเลยเพราะท่านเริ่มชัดเจนขึ้นพอชัดเจนขึ้นคุณจะรู้สึกว่ารู้สึกดีขึ้นรู้สึกดีขึ้นรู้สึกดีขึ้น ลองทำดูว่า เอ่อ คือไงอะจำไว้เลยคนที่เรียนอยู่นะ มาตรวัดที่เจ๋งสุดว่ามาใช่มาถูกทางหรือเปล่า ถ้ารู้สึกดีขึ้น ถ้ารู้สึกดีขึ้นแปลว่าถูกทางแล้ว เข้าใจไหม ไม่ต้องไปสนใจคำพูดใครๆทั้งสิ้นนะไม่ต้องไปสนใจว่าเออ อย่างเงี้ย ถ้าเธอยังไม่ทำครบสองชั่วโมง ยังไม่ทำยังไม่ซ้อมครบสองชั่วโมงสามชั่วโมงถือว่ายังไม่สำเร็จ ไม่ต้องไปรู้สึกผิดอะไรทั้งสิ้น บอกว่าถ้าฉันรู้สึกดี พอละ ถ้าไม่รู้สึกดีไม่ต้องทำ โอเคไหมจบไหมอ่าโอเค อ่านี่จบไปอีกหนึ่งข้อทำอีกทำอีกรอบหนึ่งขอ detail เพิ่มขึ้นขอเอ่ออยากจะให้ทุกคนลองทำดูแล้วก็แบบว่า เอ่อขอ ขอความชัดเจนมากขึ้นกับไอสิ่งที่ต้องการผลลัพธ์ที่ต้องการโอเคป่ะอ่ะลองทำเอ็กซ์ไซส์อีกนิดนึง